สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนวัสดุของอัลโบที่ชำไว้นะครับ อันนี้ชำไว้นานแล้วล่ะ แล้วก็เราจะมาเปลี่ยนวัสดุจากวัสดุชำเป็นอันที่เราใช้ปลูกทั่วไปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูว่า วัสดุปลูกเราใช้อะไรบ้างนะครับ ณ ตอนนี้ อาจจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะตัวนี้ก่อนเลย ที่ต้องใส่ในถุงนะครับ ก็เพื่อ ลดการคายน้ำของใบ ป้องกันใบเสียหาย แล้วก็รากจะเดินดีนะครับ รากออกมาข้างใต้แล้ว อันนี้เป็นมอนอัลโบนะครับ หน่อที่แทงออกมาใหม่นะครับ ค่อนข้างขาวเลยทีเดียวล่ะ ทีนี้เราก็ ค่อยมาลุ้นดูกันใหม่นะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นสีแบบไหน อันนี้เป็นรากนะครับ ออกมาแล้ว รากเยอะเลยทีเดียวล่ะ เพราะเราชำไว้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่กะละมังตัวนี้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเพอร์ไลท์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะไปใช้ต่อนะ ที่ผมชำนะครับ ผมจะชำด้วยเพอร์ไลท์ เกือบทั้งหมดเลยนะตัวนี้ เราก็จะใส่สแฟกนัมมอสนิดหน่อย เนี่ยครับ ก็เทออกมาเลย ให้ดูรากอีกทีหนึ่ง ทีนี้นะครับ เรา ก็จะ พักน้องไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพักน้องไว้ก่อน ผมจะเอาสเปรย์ ใส่อันนี้ใส่น้ำกับ HB นะครับ ฉีดซะหน่อย ไม่ให้มันแห้งเกินไป เพราะว่าเราวางไว้ด้านนอกเนาะมันก็อาจจะอากาศมันแห้งแบบเนี้ย เราก็ฉีดให้มันซะหน่อย ทีนี้มาดูตรงวัสดุปลูกนะครับ จะเห็นไหม อันนี้เพิ่งเทมาใหม่เนาะอันนี้เป็นอันเก่าที่ผสมเอาไว้ ที่ใช้ตอนนี้นะครับมันก็จะมีมะพร้าวสับเป็นอันแบบเล็กๆหน่อยครับผมซื้อแบบที่เป็นก้อนมา น่าจะขนาดเซนครึ่งแล้วก็เอามาแช่น้ำสักวันหนึ่งอะครับแล้วก็เอามาใช้ แล้วนี้ก็จะเป็นเม็ดเลกาบอลนะครับเป็นเม็ดดินเผา เพื่อเพิ่มความโปร่ง แล้วผมก็จะใส่ ดิน คานุมะนะครับ อันนี้ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์แล้วก็มีเปลือกสนนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยจะเน้นที่ ตัวมะพร้าวสับเยอะที่สุด โอเคเดี๋ยวผม ไปใส่วัสดุผสมเพิ่มหน่อยเพราะว่าตอนนี้เพอร์ไลท์ของเรามันยังเยอะอยู่ เราจะผสมมะพร้าวสับเพิ่ม คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย หน้าตาประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ จะออกร่วนๆแบบนี้ บางคนนะครับอาจจะใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวล้วนๆเลยก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้มันโปร่งมากขึ้นเพราะว่าเรารดน้ำทุกวันเลยนะครับ เราก็เลยผสมอย่างอื่นเพิ่มเข้าไป ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับใส่กระถาง เอาเป็นกระถางเดิมก็ได้ แต่ว่าทริคสำคัญที่ช่วงหลังๆผมจะใช้บ่อยนะครับก็คือการที่เราจะใส่โฟมข้างล่าง เพื่อเพิ่มความโปร่งของมันนะครับ ถ้าไม่ใช่โฟมอาจจะเป็น ถ่านที่เป็นถ่านที่เราเอาไว้ใช้ปิ้งต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ เหมือนตอนเราสั่งของมามันก็จะมีโฟมที่เขากันวัสดุแตกอะไรนู่นนี่เราก็เก็บมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ฉีกใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เอาชิ้นแบบประมาณใหญ่พอสมควรเพื่อไม่ให้ ดินที่เราจะใส่ไปอ่ะมันหล่นออกไปหมดนะครับแล้วก็จะเพิ่มช่องว่าง ทำให้ด้านใต้ของก้นกระถางนะครับ มันจะมีอากาศต้นไม้มันจะชอบนะครับ แล้วที่สำคัญมันจะทำให้รากไม่เน่าด้วยครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ไปขัง ผมก็จะใส่เข้าไปประมาณนี้นะ ถ้าเป็นกระถางทั่วไปอย่างเป็นทรงอื่นนะครับ อย่างเช่นเป็นกระถางทรงนี้ เราก็ใส่ขึ้นมาแบบสักนิ้วนึงอะไรก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลย แล้วทีนี้ผมก็จะเอาวัสดุปลูก ใส่เข้าไปก่อนสักนิดนึงนะครับ แล้วผมจะใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อย อันนี้ผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ จริงๆมันบอกว่าเป็นปุ๋ยที่เอาไว้ใช้กับกุหลาบ แต่ก็ มันก็ใช้ได้ กับพืชทั่วไปด้วยอะครับ ก็ใส่ไป นิดเดียว ทีนี้เราก็มา จัด รากให้เขา หมุนวนๆไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆเอาวัสดุปลูกใส่ตามไปครับ จับมันขึ้นไว้หน่อยนะครับ ให้เหมือนรากมันลอยๆ ตอนใส่ไปอ่ะ มันจะได้เหมือนรากเซตตัวกับวัสดุปลูกพอดี ทีนี้เราก็เคาะสักนิดนึง เพราะบางทีมันจะเกิดช่องว่างนะครับ ตรงระหว่างราก โอเค ทีนี้เราก็มากดด้านข้างนะครับ เพื่อให้มีความแน่นนิดหน่อย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมี อันนี้เราจะเห็นรากมันเลย ข้อดีของตัวเนี้ยก็คือจะเห็นรากนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นด้านบน อย่างนี้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ยังไงลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ก็ไม่ยากครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องรากเน่าขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราลองไว้ด้านข้างอ่ะคือมันช่วยเรามากจริงๆ เมื่อก่อนที่ผมไม่ได้ลองอะไรข้างล่างเลยอ่ะ รากเน่าบ่อยมาก เพราะแบบเราก็รดน้ำบ่อยด้วยแล้วบางทีฝนตกเยอะด้วยอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยวิธีนี้มันจะช่วยมากเลย ยังไงลองไปทำตามกันดูนะครับ